สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันฮอนชาทินีบุญยบลค่ะ
และดิฉันแอปเปิลมณีวันกิจเจริญค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ที่ 13 นั่นเองค่ะ
อืม
หลังจากวันแม่มาหมาดๆเลยค่ะพี่แอปเปิล
ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้เองค่ะน้องฮอนค่ะหลายคนนะคะ
ค่ะ
ก็ได้หยุดยาวตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ บางคนอาจจะเลยต่อถึงวันจันทร์ด้วยนะคะ
ค่ะใช่แล้ว
เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องเดินทางกลับต่างจังหวัด
ค่ะ แล้วฮอนก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนนะคะคงจะกลับบ้านนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยู่กรุงเทพนะ ก็คงจะกลับบ้านต่างจังหวัดไปกราบเท้าคุณแม่นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปเยี่ยมคุณพ่อแล้วก็ญาติๆด้วยนะอืม
ใช่ค่ะ อย่างเมื่อวานนี้เราสองคนก็ไปมาแล้ว อย่างน้องฮอนก็คือต่อนเช้ากราบคุณแม่ไปแล้วตอนเย็นก็พาคุณแม่ไปทานข้าว
ใช ถูกต้องค่ะ อ่า
พี่เองก็ไปดอนหอยหลอดมาแต่ว่ามัวแต่ทานเพลินค่ะ เลยไม่ได้เก็บภาพมาเลย
<laughs>
แล้วเขาบอกว่าอาหารเขาอร่อยมาก ยังติดปากยังติดลิ้นถึงทุกวันนี้
แสดงว่า อร่อยติดลิ้นจนลืมเอาเมนูเด็ดมาฝากคุณผู้ชมเลย
อร่อยจริง ใช่ค่ะ แล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันดีของครอบครัวคุณพี่ด้วยพอดีว่าทางพี่สาวแล้วก็หลานๆเดินทางมาจากต่างประเทศก็เลยเป็นการรวมมิตรญาติพากันไปเที่ยวคุณแม่ก็
<laughs> ค่ะ อ๋อ คราวนี้แบบใหญ่เลย
ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวอุ้ยซึ้งลูกๆเอาพวงมาลัยมาไว้คุณแม่แอบร้องไห้อ่ะไม่ร้องไห้ต่อหน้าลูกนะแต่เดินเข้าห้องน้ำไปนี่ยืนถือทิชชู่แบบ
<laughs> เออ อืม ค่ะ นะโอ้ก็เป็นแบบว่าสิ่งที่เราไม่ได้ทำกันเป็นประจำสม่ำเสมอพอทำครั้งหนึ่งเนี่ยคุณแม่นะคะก็จะรู้สึกแบบตื้นตันเนอะแบบโอ้ลูกเรายังนึกถึงเรานะก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะรักคุณแม่ทุกวันนะไม่เฉพาะแต่วันแม่ที่ผ่านมาเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากให้บอกรักทุกๆวันที่น้องฮอนบอกนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีท่านอยู่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอีกกี่วันที่เราจะมีท่านอยู่ด้วยนะคะถ้ามีโอกาสได้ทำก็อยากให้บอกรักนะคะ
ค่ะ
หรือวิธีง่ายๆค่ะ ถ้าพูดไม่เป็นหรือว่าไม่กล้าพูดเดินเข้าไปค่ะกอดหนึ่งครั้ง
อ่า เออนะแล้วก็วิ่งหนีไปเลยก็ได้นะ
แล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะ หรือว่าบางคนอยู่กับคุณแม่
<laughs> บางคนอายไงเออ
บางคนอยู่กับคุณแม่ทุกเช้าจะไปทำงานหรือว่าจะไปโรงเรียนบางคนไม่กล้าหอมไง
ค่ะ ใช่
ก็แบบเดินเข้าไปกอดทีนึงแล้วก็ไปแล้วนะ
ไปละนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบาง
อะไรก็เนียนไป
คนเขินจริงนะ
ใช
ฮอนอย่างฮอนเนี้ยกับคุณแม่เนี่ยฮอนจะเขินมากกับคุณแม่นี่คืออะไรนิดหน่อยน้ำตาจะคลอและน้ำตาจะไหลแล้วแต่ถ้าเกิดกับคุณพ่อจะเป็นอะไรที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กคุณพ่อจะเป็นคนแบบว่าชอบมากอดชอบมาจับหัวทำให้เราแบบรู้สึกเคยชินไงก็เลยจะหอมแก้มคุณพ่อเป็นประจำแต่กับคุณแม่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เลยอะพี่เปิ้ลเขินมากโอ้
่ ค่ะ อืม ใช่ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ นะ ต้องเขินนะ เพราะว่าปกติค่ะว่าคุณแม่เนี่ยจะสนิทกับลูกชายมากกว่า
ใช่ใช่เป็นปกติก็จะอย่างกับลูกสาว
คุณ พ่อก็สนิทกับลูกสาวอะไรประมาณแบบนี้
อ่าใช่
แต่ว่าของพี่นี่คือโชคดีอย่างคือสนิททั้งคุณพ่อคุณแม่เลยก็เลยง่ายแบบปกติทุก
ค่ะ เออ รักกอดได้แสดงความรักได้เต็มที่อืม
ได้สบาย มีแบบคุณพ่อนี่คุณพ่ออ้วนแม่เวลาเจอกันก็เวลากลับบ้านไปก็กอดทีแล้วก็เขย่าเต้านมนะ
<laughs> ค่ะ เออเล่นกันอย่างนั้นเลย
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้หรือก็ลูบพุงอะไรอย่างเงี้ยอ้วนใหญ่แล้วนะอ้วนเนี่ยอ้วนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อ่าก็เป็นการหยอกล้อกันในครอบครัวนะคุณแม่คุณลูกนั่นเองน่ารักอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ นะ อยากให้ทำอ่ะอยากให้ทำอย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวันจริงๆนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าคิดว่าห หลังๆเนี่ยคนไทยเนี่ยเริ่มละเลยนะการที่แบบดูแลแล้วก็ใส่ใจคุณพ่อคุณแม่อย่างเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวคนไทยนะจะต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กจนโตก็ยังไม่ยอมแยกห้องอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เนาะเพราะความผูกพันไง
เนาะ คิดว่าหลายคนเป็นนะ
เป็นพี่ก็เป็นเหมือนกันถ้ามีโอกาสกลับไปบ้านก็จะนอนกับแม่นะจริงๆ
<laughs> แต่คนสมัยใหม่นี่เริ่มแบบว่าแยกตัวนะคะเริ่มแบบว่าออกมาอยู่ข้างนอกบ้างหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้นอนกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็แยกกันตรงนี้ก็จะทำให้ความห่างเหินในครอบครัวเนี่ยเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เกิดขึ้นนะคะแต่นะคะไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันหรือว่าระยะทางนะคะแต่ทุกครั้งนะคะแค่คุณนึกถึงพระคุณแม่แค่นี้ก็เยี่ยมยอดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็เลยมีเรื่องเกี่ยวกับเป็นโรคของคนที่อายุแบบเริ่มมากขึ้นนั่นคือเป็นอาจจะเป็นที่คุณพ่อหรือว่าคุณแม่เราก็ได้นะอาจจะเป็นโรคนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของตานั่นเองดวงตา
เยอะแล้ว ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะดวงตาเขาบอกคือหน้าต่างของหัวใจนะคะถ้าร่างกายเรานะคะมืดมิดด้วยดวงตาแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเราก็จะมืดมิดตามไปด้วย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนหูหนวกแต่ว่าพูดได้บางคนเป็นใบ้แต่ว่ายังฟังได้แต่ถ้าตาเราปิดสนิทแล้วน้องฮอนคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยเราจะไม่รู้เลยว่าทุกความเคลื่อนไหวตอนนี้คืออะไรใครโกรธใครเกลียดเราเราไม่สามารถรู้ได้ด้วย
อืม ใช่
แววตา
ค่ะวันนี้พี่เปิ้ลมีเรื่องเกี่ยวกับดวงตามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะในเรื่องของดวงตาแน่นอนค่ะอย่างที่บอกไปนะคะคือหน้าต่างของหัวใจต้องรักษาไว้ให้ดียิ่งค่ะวันนี้เลยหยิบมาฝากกันเกี่ยวกับอาหารบำรุงสายตาค่ะน้องฮอนค่ะไปอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งมารู้สึกดีมากค่ะเลยหยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วก็น้องฮอนด้วยนะคะเขาบอกว่าดวงตาเนี่ยถือว่าเป็นหน้าต่างหัวใจนะคะแล้วก็เป็นใจกลางสำคัญของอีกหนึ่งอวัยวะของร่างกายเรานะคะอย่าทำให้ดวงตาเนี่ยคือมืดมนลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
เพราะว่าถ้าดวงตาเรามืดมนแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราก็อาจจะมืดมนตามไปด้วย
โอ้โห อยากจะทราบแล้วค่ะว่าอาหารอะไรที่จะช่วยบำรุงในเรื่องของสายตาได้บ้างนะพี่แอปเปิล
ค่ะ นี่ไงเขาบอกว่านะคะปัจจุบัน
ค่ะ
นี้ค่ะด้วยกิจวัตรประจำวันของคนเรานะที่ต้องออกเดินทาง
ค่ะ
ไปเรียนหนังสือไปทำงานหรือทำอะไรแล้วแต่นะคะในกิจวัตรประจำวันเนี่ยทำให้คนบางคนเนี่ยละเลยในการดูแลสายตาอย่างเช่นเวลาเราขับรถ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเราไปทำงานเราเปิดแอร์ค่ะน้องฮอนขาเราขับรถไปเงี้ยบางคนบอกว่าไอ้แอร์ดวงตาก็ธรรมดาเท่านั้นแต่คุณหารู้ไหมว่าลมแอร์เนี่ยคือลมที่ทำลายสายตาเราสุขภาพตาเราได้เป็นอย่างดีเลย
อ่า ค่ะ อืม เออหลายคนไม่รู้นะฮอนเนี่ยเวลาเปิดแอร์อากาศร้อนเนี่ยขึ้นรถปุ๊บเอาเลยค่ะตาจ๋อไปเลยตาจ๋อไปเลย
ค่ะ นั่นไง นั่นไงเห็นไหมนั่นคือ
<laughs> เราคิดว่าแบบมันเย็นไงเออ
ถูกต้องค่ะน้องฮอนค่ะนั่นคือที่มาของโรคต้อลม
อ๋อเขาถึงเรียกว่าโรคต้อลม
หลายคนบอกว่าต้อลมเนี่ยต้องไปแบบไปเดินทะเลหรือว่าไปโดนลมบ่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่เลยนี่แหละคือของใกล้ตัวเราแล้วเขาบอกว่านะคะในเขาบอกว่าที่สำคัญต่อดวงตาคือว่าจะมีสารอาหารเกี่ยวกับพวกกลุ่มเบต้าแคโรทีนพวกนี้เนี่ย
อืม อ่า ค่ะอืม อ๋อ
จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาแต่ว่ามันจะมีพวกสารอาหารที่อยู่ผสมอยู่นั้นด้วยนั่นคือพวกลูทีนและก็พวกซีแซนทีนซึ่งสามารถนะคะหาได้ในพวกผักผลไม้ประเภทสีเหลืองสีม่วงต่างๆใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะถ้าขาดหายไปค่ะมันจะมีผลต่อเลนตา
ค่ะ ดูทีนอืม สีส้มอะไรอย่างงี้แครอทอย่างงี้นะอืม ค่ะ ค่ะ
และก็จุดรับภาพของลูกตาเรานี่เห็นไหม
ค่ะอืม
สำคัญมากเพราะฉะนั้นอย่าให้ขาดไปวันนี้เลยบอกว่า มีคุณประโยชน์ของสารอาหารในผลไม้กลุ่มเบอร์รี่ เป็นผลไม้สีม่วง
เออ เออใช่กลุ่มเบอร์รี่สีจะเป็นออกสีแดงสีม่วงนะตรงนี้นี่แบบว่าจะช่วยในเรื่องของสายตาอะไรที่ลงท้ายด้วยเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยทราบมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะปกติเนี่ยคนไทยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะคิดว่านะคะในเรื่องของการบำรุงสายตาน้องฮอนคะจะมีอยู่ในพวกฟักทองผักบุ้ง
ค่ะ ค่ะ เออใช่
เห็นไหมทานผักบุ้งเนี่ยทำให้ตาหวาน
สายตาดีอะไรอย่างงี้ไม่เป็นสายตาสั้นง่ายๆนะ
อะไรประมาณแบบนี้ ใช่แล้วค่ะแต่พอเมื่อมีการวิวัฒนาการแล้วค้นพบขึ้นค่ะในประเภทผลไม้หรือผักที่เป็นสารสีม่วง
อืม ค่ะ ค่ะ
จะมีพวกเนี่ยค่ะเบต้าแคโรทีนที่เป็นลูทีนและซีเซนทีนเยอะมาก
อืมพวกกะหล่ำปีม่วงอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะพี่แอปเปิลอืม
ใช่ใช่ค่ะวันนี้ก็เลยขอแนะนำเกี่ยวกับผลไม้สีม่วงนั่นคือผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆค่ะ
ค่ะ อ่า
เขาบอกว่าในกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆค่ะจะพบนะวิตามินชนิดแรกค่ะน้องฮอนค่ะนั่นคือวิตามิน
ค่ะ
A
โอ้ยบำรุงสายตาแน่นอนเลยวิตามิน
ถูกต้อง
A เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ A จะบำรุงเรื่องสายตาอืม
ค่ะ นะวันนี้ค่ะวิตามิน A ตัวนี้นะคะช่วยในการมองเห็นในที่มืดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และช่วยให้ผิวบุในตาเนี่ยรวมถึงเยื่อบุของอวัยวะต่างๆของตาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นอย่าได้ขาดเชียวนะวิตามิน
โอ้โดยตรงเลย ค่ะ
A ตัวนี้นะคะเขาบอกต่อตัวต่อไปค่ะเบต้าแคโรทีนค่ะน้องฮอนค่ะตัวนี้เป็นสารอาหารที่ร่างกายเปลี่ยนเป็นวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
A ซึ่งสามารถช่วยในการมองเห็นนะคะในที่มืดหรือที่ที่มีแสงน้อย
อืม ค่ะ
เคยสังเกตไหมคะน้องฮอนคะเวลาที่เราขับรถนะ
ว่า ค่ะ
จากที่สว่างแล้วต้องรอดลงอุโมงค์
อ่าไปมืด
สายตาเราต้องมีการปรับเลนถูกต้องไหม่คะเพราะฉะนั้นนะตัวนี้ค่ะเบต้าแคโรทีนตัวนี้นะที่อยู่ในผลไม้พวกกลุ่ม
ปรับ ใช ค่ะ
ราสเบอร์รี่หรือกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆเนี่ยจะช่วยในเรื่องนี้ค่ะจะช่วยปรับแสง
ค่ะ อืม
ให้เราเนี่ยสามารถปรับได้โดยอัตโนมัติโดยที่แบบไม่รู้สึกเป็นจุดเป็นดวง
เออบางคนแบบว่าพอลอดอุโมงค์ปุ๊บพอขึ้นมาตายังพร่าอยู่เลยแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและรถชนได้นะพี่แอปเปิลนะ
ตาพร่า ใช่อันตรายมาก
ตายังแบบว่าปรับแสงไม่ได้ยังเป็นแบบฝ้าๆอยู่เลยอ่ะเป็นแบบสว่างๆอย่างนี้ก็ทำให้มองไม่เห็นรถนั่นเอง
ค่ะ นะ ใช่เพราะว่าคุณขาดสารตัวนี้ไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวต่อมาค่ะอย่างที่เราเกริ่นไปนั่นคือตัวรูทีนและซีเซนทีนเขาบอกว่าเป็นสารแคโรทีนอยด์ชนิดหนึ่งที่มีสีเหลืองค่ะคุณผู้ชมค่ะรูทีนนะคะและซีเซนทีนเป็นสารธรรมชาติที่พบมากในตาที่สุดนะคะบริเวณจุดรับตาและก็จอประสาทตา
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้สำคัญเลยนะตรงนี้นะจอประสาทตาด้วยนะอืม
ค่ะ ทำหน้าที่ในช่วยการกรองหรือป้องกันรังสีจากแสงแดด
ค่ะ ค่ะ
ช่วยป้องกันนะคะเซลล์ของจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระที่มาทำลายดวงตารวมถึงนี่ค่ะกรองแสงสีน้ำเงิน
ค่ะ
ให้เป็นสีที่สายตาเราสามารถมองเห็นได้ในภาพที่เป็นจริงได้
อ๋อโอ้โหเรียกได้ว่ามีความสำคัญมากๆนะตรงนี้นะเป็นเรื่องของประสาทตาแล้วก็มีการปรับแสงต่างๆให้เรามองเห็นด้วยเป็นเหมือนเสมือนภาพจริงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะบางคนเนี่ย ใช่แล้วค่ะบางคนอย่างที่บอกไปค่ะตัวนี้เป็นนครขาเห็นมองเป็นสีฟ้า
อืม เป็นตาบอดสีเปล่าเออ
อ่ะนี่คือสีฟ้าของจริงแต่ทำไมเราถึงมองว่ามันไม่ใช่สีฟ้ากลายเป็นสีม่วง
เออ เป็นม่วง เออ
นั่นแหละคือเพราะขาดสารตัวนี้ไปนะคะต่อไปค่ะอีกหนึ่งตัวในสารกลุ่มเบอร์รี่นะคะนั่นคือไบโอเฟลโวนอยด์นี่เรียกยากนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ อืม นะ
ศัพท์เขาค่อนข้างจะอังกฤษนิดนึงอะไรอย่างนี้
ไม่คุ้นอาจจะไม่คุ้นอันนี้ <laughs> จะไม่ค่อยคุ้นเคยอันนี้
แม้สำเนียงเราดีมากด้วย
<laughs> ถ้าเป็นพวกเบต้าแคโรทีนนี่จะได้ยินบ่อยวิตามินเออะไรอย่างนี้อ่า
จะได้ยินบ่อย นะกันนิดนึงละกันนะคะเขาบอกว่าพบมากในแบล็คเคอรี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พวกบลูเบอร์รี่หรือบินเบอร์รี่องุ่นแดง
อืม
ส้ม แล้วก็แคนเบอร์รี่แหม
ค่ะ โอ้ยแครนเบอรี่คนทานบ่อยนะที่บ้านซื้อทานเป็นแบบว่าเพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายในเรื่องของปัสสาวะไงตรงนี้จะช่วยได้ดีมากนะคะใช่
แน่เห็นไหม นั่นไง ใช่ ขับเลยนะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นอาหารเมืองนอกจริงๆนะ
เออ อ่า
พวกตระกูลเบอร์รี่นี่ไฮโซจริงๆอัปเกรดตัวเองนิดนึง
ก็แบบว่าอัปเกรดนิดนึงนะ แต่ราคานี่ก็หื
<laughs> ไม่ใช่น้อยเลยนะนะคะเขาบอกว่ามีสารนะคะต้านอนุมูลอิสระในเรื่องของสารแอนโทไซขอโทษค่ะแอนโทไซยานินอ่านยากมากนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีผลในการต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันการเสื่อมของอวัยวะต่างๆภายในดวงตา
อืม
ชะลอการเสื่อมของเลนตาและจอประสาทตานะคะไม่ให้นะคะเพิ่มหรือว่าลดน้อยลงไปคือให้อยู่คงที่ในระดับที่มันควรจะอยู่
ค่ะ อืม
นั่นเองค่ะ
มีการอาจจะปรับเนาะบางส่วน
ใช่ค่ะ
ใน ลูกตาของเราเองนะตรงนี้ให้เสริมสร้างให้แข็งแรงอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะของสารตัวนี้นั่นก็คือค่ะช่วยในเรื่องของการมองเห็นแสงไฟในตอนกลางคืนในแสงที่มีมองเห็นน้อยการเห็นแสงไฟสีเหลืองจากไฟที่ส่องมาจากรถฝั่งตรงข้าม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า
ให้แบบว่าบางทีเราไม่ต้องขยี้ตาอะไรอย่างนี้มากมาย
เออ ใช่
นะก็สามารถปรับได้แล้วก็สามารถขับรถได้อย่างระมัดระวังด้วยแล้วก็ปลอดภัยตัวนี้ช่วยได้
อืมเพราะว่าแบบอย่างเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสายตารับรองเลยทุกคนนะคะจะต้องมีปัญหาแน่นอนและยิ่งเวลาอย่างที่พี่แอปเปิลบอกขับรถในช่วงเวลากลางคืนนะคะเป็นห่วงมากๆเลยคุณพ่อคุณแม่ขับอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช
คือ่สายตาท่านก็ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยแล้วพอมีรถสวนเลนเข้ามาแบบปุ๊บอย่างเงี้ยทำให้ตาแบบหวับ
อืม ใช่ค่ะ อ่ะ พลาด
อาจจะชนได้นะตรงนี้นะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ใช่ค่ะและเดี๋ยวนี้นะต้องขอบอกนิดนึงค่ะน้องฮอนค่ะไม่ใช่เฉพาะว่าผู้สูงอายุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราเท่านั้นค่ะที่ขับรถนะคะรถบางคันค่ะก็เห็นแก่ตัวด้วยน้องฮอนค่ะต้องพูดแบบนี้เพราะว่าปรับไฟตัวเองให้สว่างขึ้นให้สูงขึ้นหรือเปิดไฟสูงในการขับรถ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ใช่ หรือพวกแบบเด็กวัยรุ่นไงคะพี่แอปเปิลที่เปิดไฟขาวเขาเรียกว่าไฟซีนอนนั่นเองนะตรงนี้มันจริงๆแล้วใช่มันช่วยในเรื่องของความสว่างจริงสำหรับตัวเองแต่ว่าคนรอบข้างสิคะมันอาจจะได้รับอันตรายนะคุณผู้ชมตรงนี้นะ
ช่วยเห็นใจหน่อยเถอะ นั่นน่ะ ค่ะ อันตราย ใช่นะคะก็ฝากด้วยละกันนะคะดูสายด่วนสุขภาพก็รู้ว่าคุณรักสุขภาพคุณก็อย่าลืมรักคนรอบข้างคุณด้วยละกันนะต่อไปค่ะน้องฮอนขาสารตัวสุดท้ายค่ะในกลุ่มของพวกเบอร์รี่ต่างๆนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะสารแอสตาแซนทินเขาบอกว่าเป็นเมลานินสีแดงพบมากในสาหร่ายทะเลนะคะหรือสีแดงในปลาแซลมอนนี่เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ <laughs> ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ ปลาแซลมอนนี่ปัจจุบันนี้คนนิยมทานกันมากเลยอาหารญี่ปุ่นนี่มีกันเกือบทุกมื้อ
ใช่ค่ะ ใช่เมื่อก่อนนะถ้าพูดถึงปลาแซลมอนเนี่ยนะคะน้องฮอนค่ะแพงมากหาทานยากจะทานที่ไหนหรือต้องบินไปทานที่ญี่ปุ่นหรือว่าต้องทานในห้างดังๆอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้หาทานง่ายมาก
อืม ค่ะ ยากโอ้ ใช่ ตามตลาดนัดนี่ก็คือมีแล้วนะคะในเป็นแบบว่าซูชิอันละ 5 บาทก็มีเป็นแบบว่าปลาแซลมอนเราด้วยเป็นทั้งแบบเขาเรียกอะไรเป็นดิบ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ นั่นไง
ใครที่ชอบทานแบบดิบก็ทานได้เหมือนกันได้ประโยชน์เหมือนกันหิวเลย
นั่นสิอุ้ยพูดแล้วหิวเลยอะ <laughs> อยากทานขึ้นมาทันทีนะเขาบอกว่าในปลาแซลมอนนี่ค่ะเขาบอกว่าจะช่วยยับยั้งกระบวนการการเกิดปฏิกิริยาออกซิเจนค่ะน้องฮอนค่ะ
เนาะ อืม ค่ะ ค่ะอืม
ในเรื่องของการสะสมของกรดในดวงตา
เออ
แล้วก็อันเป็นสาเหตุทำให้เกิดดวงตาอ่อนล้านอกจากนี้ยังช่วยป้องกันดวงตาจากรังสีอุลตราไวโอเลตแล้วก็ชะลอความเสื่อมชราของดวงตาด้วย
โอ้โห
ดวงตายังมีความเสื่อมชราเลยนะ
เรียกได้ว่าครบเลย ใช่ก็อย่างที่บอกไงเด็กๆนี่จะสายตาแบบเขาเรียกอะไรแจ่มใสสดใสดูในตาจะเห็นเลยว่าแบบ
แล้ว <laughs> แบ๊วมากใส
มันใสอะมันแบ๊วอะเออแล้วก็มันจะไม่มีปัญหาเรื่องของสายตาเลยตอนเด็กๆแต่พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยโอ้โหบางคนนี่ไม่รักษาดวงตาตั้งแต่เด็กเป็นยังไงคะใส่แว่นหนาเตอะเลย
นะ ค่ะ ค่ะ นั่นไง
ยังเพิ่งอยู่ประถมกันอยู่เลยเด็กๆสมัยนี้
นั่นไงเขาบอกว่าปัจจัยอีกหนึ่งอย่างค่ะนอกจากอาหารการกินที่เรากินเข้าไปแล้วนะคะถ้าเราทานน้อยเกินไปก็จะไม่มีสารเข้าไปบำรุงดวงตา
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆก็มีส่วนสำคัญในช่วงของการทำลายดวงตาอย่างเช่นคอมพิวเตอร์
โอ้ ใช่เลยอันนี้ปัญหาหลัก
โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
นะคะ iPad ต่างๆเนี่ยเล่นกันทั้งวันเนี่ย
<laughs> กำลังฮิตเลยนะออฟฟิศเราก็ฮิตอยู่นะพี่แอปเปิลตอนีนี้นะ
นะ นั่นน่ะสิ น้ำม กันเลยทีเดียวนะอย่างที่บอกไปค่ะจอคอมพิวเตอร์เด็กๆนะคะสมัยนี้นะคะโลกของ
<laughs> ค่ะ
ไซเบอร์พวกนี้นะเก่งมากยุคไอทีนะ
อ่า ยุคไอทีกำลังมาแรงเลย
วันทั้งวันนั่งอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะนิดนึงแล้วกันนะฝากนิดนึงนะคะถ้าเกิดจะนั่งเล่นหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยควรจะมีฉากกั้นเขาเรียกว่าฉากกั้นสำหรับ
<laughs> ค่ะ อ๋อเป็นลดแสงใช่เออมีขายนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะปัจจุบันนี้นะเพราะว่าเมื่อเราอยู่ในโลกไอทีแบบนี้แล้วก็อยากจะ
ลดแสง ใช่ค่ะนิดนึง ค่ะ
in trend แล้วก็ทันสมัยด้วยนะคะก็ต้องมีการป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยในเรื่องของดว่งตาเนี่ยถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะอย่าลืมดูแลละกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะหน้าต่างคือ
ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจอย่าให้มันบดบังหรือว่าให้มันดับลงนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่แล้วก็ไม่มีกระจิกกระใจอย่าทำอะไรนะคะสุดท้ายก่อนจากกันไปในเบรกนี้ขอย้ำนิดนึงค่ะอาหารนะคะที่บำรุงสายตาแหล่งอาหารที่พบมากที่สุดนะคะนั่นคือวิตามิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
A นะคะจะช่วยในเรื่องของเช่นค่ะตับไข่แดงนมน้ำสกัดถูกต้องค่ะตับจากน้ำมันตับปลาหรือพืชที่มีสารอาหารสีเขียวจัดสีแสดสีเหลืองเช่นผักบุ้งมะละกอสุกมะม่วงสุกผักตำลึงเห็นไหม
อ่า ผักบุ้งด้วยไหม อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยตำลึงใช่เลย
ตำลึงแกงจืดหมูสับนะอย่าลืมนะคะวันนี้ไปหาทานกัน
อ่า ค่ะ อ่ะ
ข้าวซ้อมมือเนื้อปลาต่างๆพวกนี้หาทานง่ายมากและที่สำคัญผลไม้ที่เป็นสีม่วงค่ะถ้ามีเวลาก็หาซื้อมาทานได้ค่ะถึงแม้ว่าราคาอาจจะแพงนิดนึงนะคะแพงแค่5
ค่ะ ค่ะ
บาท10 บาทแต่ถ้ามันสามารถช่วยป้องกันการเสื่อมชราของสายตาคุณได้และยืดอายุการใช้งานไปได้ก็ควรจะซื้อมาทานนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะรับรองเลยค่ะว่าเราจะต้องเอากิจกรรมดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงสายตานี่แหละมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนเลยแต่ตอนนี้ค่ะไปพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด กระหึ่มนีโอไลฟ์อัดยาแรง ปั้นเศรษฐีผุดโครงการเดอะสตาร์หาดาวดวงใหม่ประดับวงการขายตรง ผ่าทางตันธุรกิจประกันครึ่งปีหลัง ฟันธงประชานิยมหนุนเบี้ย RBC ตัวชี้ชะตาชีวิต ระวังภัยงานผ่านเน็ต สุ่มเสี่ยง ต้มตุ๋นกึ่งทำขายตรง ตลาดยีนศาสตร์สงครามรับกำลังซื้อ แม็กยีนดึง CEO คนใหม่เสริมเขี้ยวชิงผู้นำ โรงพยาบาลเปิดศึกแข่งเดือด โชว์กึ๋นด้วยศักยภาพบวกเทคโนโลยี พีมาไลฟ์ไทม์จัดหนัก ผุดสำนักงานใหม่ดึงมือเก่าเสริมทัพ คู่แค้นแสนรัก บทอ่อนดับอ้ำไม่ลง เพิงทรนงดันพระนางพุ่งแทน แต่อ้ำพัชราภาไม่มีคำว่าขาลง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
กลับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่น้องฮอนบอกไปนะคะ ในวันนี้นะคะ เราอยากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
มีสายตาที่สายตาดี สุขภาพดีแจ่มใสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสายตาที่อายุยืนยาวเหมาะที่จะมาดูรายการสายด่วนสุขภาพของเราค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาล้วนๆเลย อย่างที่พี่แอปเปิลได้บอกไปนะคะ
อืมค่ะ
ว่าจะได้มานั่งดูรายการสายด่วนสุขภาพกันอย่างแบบว่าเต็มอิ่มมีความสุขด้วย
ใช่ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
ได้รับประโยชน์ด้วยอ่ะละค่ะพี่แอปเปิลคะพี่แอปเปิลจำได้หรือเปล่าว่าครั้งที่แล้วนะฮอนได้ไปร่วมงานนะคะ
อืม ค่ะ
กับที่โรงพยาบาลนนทเวชมาค่ะ ซึ่งเขามีการจัดกิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของผ่าตัดต้อกระจกนะคะ 30 ดวงตากับ 30 ปีโรงพยาบาลนนทเวชนั่นเอง
จำได้สิคะว่ากิจกรรมวันนั้นนะคะมีการตรวจเช็คนะคะดวงตา
อ่า ใช่
มีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของต้อกระจกต่างๆ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าให้คิวผ่าตัดต้อกระจกด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ถึง 30 รายอย่างที่บอกหรือว่า 30 ดวงตานั่นเองค่ะซึ่งที่ฮอนได้ไปร่วมงานมานี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพิธีปิดแล้วของโครงการนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
พี่เปิ้ลอยากทราบไหมว่าผู้ป่วยแต่ละท่านที่เข้ารับการรักษาเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้าง
อยาก ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากการรับการรักษาแล้วเนี่ย
ประสบความสำเร็จเป็นยังไงบ้างนะ
นะอยากรู้แล้วสิต้องขอบอกว่าเป็นกิจกรรมดีจริงๆเพราะว่าได้บุญมากจริงๆนะสำหรับโรงพยาบาลนน่ทเวชเขา
ค่ะ ใช ตรงนี้น่าสนใจมากนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะว่าจะน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะฮอนก็หนีพี่แอปเปิลนะคะออกมาที่โรงพยาบาลนนทเวชนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะเขามีพิธีปิดของโครงการผ่าตัดต้อกระจก 30 ดวงตากับ 30 ปีโรงพยาบาลนนทเวชนั่นเองพูดแบบนี้แล้วฮอนว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่ติดตามรายการสายด่วนสุขภาพอยู่นั้นก็ต้องเคยได้ยินกับโครงการนี้อย่างแน่นอนเลยแต่วันนี้ค่ะมาถึงพิธีปิดแล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะฮอนจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูพิธีปิดนะคะว่าแต่ละท่านนะคะที่มารักษาถึง 30 ดวงตากันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะกับการรักษาในครั้งนี้ค่ะรวมถึงภาพบรรยากาศของงานแถลงข่าวพิธีปิดในวันนี้ด้วยค่ะและจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ดิฉันในนามของ โรงพยาบาลนนทเวชนะคะเป็นตัวแทนของ คณะ กรรมการบริษัทผู้บริหารแล้วก็ทีมงานของโรงพยาบาลนะคะ ขอ กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมทั้งพิธีเปิดและ พิธีปิดโครงการนี้นะคะ โครงการนี้สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะคะเราผ่าตัดตาไป 30 ดวงตานะคะทุกท่านที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จดีเยี่ยมค่ะก็ด้วยความร่วมมือจากคณะแพทย์พยาบาลทีมงานท่านผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะและของนนทเวชเองทุกท่านนะคะก็ ทางโรงพยาบาลเองขอ ถวาย การที่เราผ่าตัดนะคะในครั้งนี้เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวาระพระชนมายุครบ 79 พรรษานะคะกับโครงการ 30 ดวงตา 30 ปีของโรงพยาบาลนนทเวชไว้ณที่นี้ค่ะโรงพยาบาลนนทเวชเองมุ่งมั่นนะคะที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนทั่วไปนะคะแล้วก็จะทำประโยชน์เพื่อสังคมควบคู่กันไปด้วยนะคะนั่นคือสิ่งที่เรามุ่งมั่นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ต้องขออนุญาต ทำ รายชื่อนะครับเพราะว่าคงจะตกไปไม่ได้แม้แต่ชื่อเดียวนะครับสำหรับความสำเร็จของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งผมมองว่าเป็นกิจกรรมร่วมภาครัฐและภาคเอกชนที่ มีส่วนร่วมเข้ามาอย่างมากมายนะครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณในด้านของภาคเอกชนนะครับ ก็คือโรงพยาบาลนนทเวชนะครับซึ่งขอแสดงความยินดีนะฮะที่ครบรอบ 30 ปีนะครับและเป็นผู้นำโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดนนทบุรีนะครับ คุณลบชัยแก่นรัตนะประธานกรรมการนะครับคุณปัทมาพงมาศรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนนทเวชนะครับ คุณหมอเกรียงไกรศิลแพทย์นะครับ คุณนิตยาและทีมงานฝ่ายการตลาดนะครับ และขาดไม่ได้ก็คือคุณหมอโทษนะครับคุณหมอสุเมธเสสัตพานิชนะครับคุณหมอซึ่งเป็นผู้ทำการผ่าตัดให้กับผู้ป่วยทั้ง30 รายนะครับ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมและคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมนะครับคุณเบญจมาศสมบูรณ์นะครับ และ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆโรงเรียนสำคัญนะครับที่มาร่วมบริจาคนะครับ และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ส่วนของภาคราชการที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็คือท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับสาธารณสุขจังหวัด ท่านพาณิชย์จังหวัดท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับและบุคคลสำคัญที่สุดของงานครั้งนี้ซึ่งอาจจะไม่มี กล่าวความสำเร็จได้ดีเท่าวันนี้ถ้าไม่มีท่านนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษากับผมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นโครงการผมได้นำโครงการนี้ไปหารือท่านให้คำปรึกษาท่านให้ข้อแนะนำนะครับท่านได้ให้หน่วยงานราชการต่างๆมาร่วมประสานทำงานกับหอการค้านะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านวิเชียร พุทธิวินยูท่าน ให้ความกรุณากับทางภาคเอกชน การทำงานต่างๆ ร่วมกันกับภาคหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้เครือข่ายของโรงพยาบาลเอกชนเข้ามาร่วมนะครับ สิ่งเหล่านี้ทางกระผมเองต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าราชการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของภาคเอกชนมาด้วยดีโดยตลอดนะครับ
ท่านวิเชียร พุทธิพิดูผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีขึ้นกล่าวปิดโครงการนี้ค่ะเรียนเชิญท่าน
ครับวันนี้ นะครับ ต้องถือว่าเป็น วันที่ ทุกคน มีความสุข ทุกคนได้เห็นความสำเร็จ ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่ มองไม่ชัด 30 คนได้เห็นชัด นะครับได้เห็นชัดและผมเชื่อว่าทุกคนนั้นไม่ใช่เฉพาะ คนไข้30 คนที่เห็นชัดและมีความสุข ญาติพี่น้องลูกหลานท่านก็มีความสุข ที่เห็นคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงหรือปู่ย่าตายายได้มีดวงตาเห็นเหมือนปกติ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่ามันเป็น บุญบารมีเป็นบุญกุศล นะครับที่พวกเราทุกคนนั้นร่วมกันสร้างโดยเฉพาะที่ทางโรงพยาบาลนนทเวช นะครับที่ได้ ให้แสงสว่างให้ความชัดเจนในการที่ท่านจะได้ดูความสำเร็จของลูกหลานนะครับและใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขนะครับซึ่งผมยังคิดต่อว่า วันนี้เป็นจุด เริ่มที่ดีของโรงพยาบาลนนทเวชซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำของประเทศนะไม่ใช่ของนนทบุรีถือว่าชั้นนำของประเทศเนี่ยได้มีโครงการดีๆที่จะทำเพื่อสังคม นะครับแล้วก็คาดว่าในอนาคตอาจจะมีโครงการเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวง 80 พรรษาอีกอะไรต่างๆนะครับซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะเป็นตัวอย่างให้แก่ภาคเอกชนหรือหน่วยงานอื่นๆนะครับที่จะสร้างความดีให้แก่สังคมตอบแทนบุญคุณให้แก่สังคมหรือทำเพื่อเสด็จพระราชกุศลถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือแม้กระทั่งที่จะทำถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณในนามของจังหวัดนนทบุรีนะครับต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลนนทเวชนะครับโดยเฉพาะทางคณะแพทย์พยาบาลเจ้าที่ทุกคน ทางหอการค้าจังหวัดนนทบุรีและคณะกรรมการทุกท่านที่ผลักดัน ประสานงานโครงการนี้นะครับภายใต้การส่งเสริมสนับสนุนของทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับ ทั้งหลาย
น้องทราบขั้นตอนคร่าวๆเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณต้อกระจกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใส่เลนส์ตาแก้วเทียมเข้าไปแทนเลนส์เดิมนะ แล้วก็ไม่มีแผล
ค่ะคุณผู้ชมคะและเดี๋ยวตอนนี้นะคะฮอนจะมาพูดคุยค่ะกับผู้ป่วยนะคะที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนะคะรักษาผ่าตัดต้อกระจก 30 ดวงตากับ 30 ปีโรงพยาบาลนนทเวชนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะท่านก็อยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะเดี๋ยวนะเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะก่อนหน้าที่จะเข้าทำการรักษากับโครงการนี้เนี่ยมีอาการยังไงบ้างคะ
ไม่มีอาการอะไรแต่ว่านอกจากตามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ค่ะ
หลังจากทำการรักษาแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณป้าคะ
ก็ดีค่ะ
ดีขึ้น
สว่างขึ้น
สว่างขึ้น ตอนนี้นี่คือเริ่มมองเห็นหรือยังทำการรักษาไปประมาณกี่วันแล้วคะคุณป้า
ตั้งแต่วันที่27ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 27 นะจนถึงวันนี้ก็เริ่มมองเห็นแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ 7วัน เห็นตั้งแต่เปิดตาวันแรกแล้ว
โอ้เห็นตั้งแต่เปิดตาเลย และในขณะที่ทำการรักษานี่เจ็บไหมคะคุณป้า
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
ใช้เวลานานไหมเอ่ย
ไม่นาน10 นาทีกว่าๆเองมั้ง
ไม่นาน 10 นาทีกว่าเองก็พอลืมตาขึ้นมาก็คือมองเห็นได้เลยปกติ
แป๊บเดียว พอแบบไปนอนคืนนึงนะ
ค่ะ
พอเปิดตาก็เห็นแล้ว
เห็นแล้ว และอย่างนี้ต้องใส่แว่นดำนานขนาดไหนคะคุณป้าคะ
เห็น ก็ จนฝ่าตาเราจะชินนั่นแหละ
คุณป้ามีอะไรอยากจะพูดแสดงความรู้สึกให้กับทางโรงพยาบาลนนทเวชด้วยไหมคะ
ก็ดีใจนะที่เขาให้ตาเราอะนะการรักษาก็ดี
ดูแลอย่างดีไหมคะคุณป้า
แล้วก็ดูแลดีมากดีมากเลย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคุณป้าไพลีมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับหนูในรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าโครงการดีๆแบบนี้นะคะสำหรับโรงพยาบาลนนทเวชนะคะ ได้ร่วมกับหอการค้าจังหวัดนนทบุรีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่แบบว่ามีความปลื้มปิติมากๆเลยโอ้โหจากที่ฮอนได้ไปร่วมสัมภาษณ์นะคะ กับผู้ป่วยนะที่มาทำการรักษามีการดูแลอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นจากคุณหมอนะคะ แล้วก็พยาบาลด้วยตรงนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นโครงการดีๆเลย แล้วก็หวังว่านะคะ ทางโรงพยาบาลนนทเวชแล้วก็หอการค้าจังหวัดนนทบุรีนะคะ จะจัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ป่วยนะคะ ที่อยากมาทำการรักษานะคะ ให้หายขาดแบบนี้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นการมอบดวงตานะคะ ให้กับเขาได้มาสว่างอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ค่ะเวลาของรายการสายด่วนสุขภาพนั้นหมดลงแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไปพบกับฮอนแล้วก็พี่แอปเปิลในสตูดิโอกันต่อเลยค่ะ ค่ะโหเป็นยังไงบ้างคะพี่แอปเปิลซาบซึ้งนะ
อืม ซึ้งมากจนน้ำตาจะไหลเลยจริงๆเป็นความรู้สึกของคุณที่เขาเรียกว่าคนที่เขาได้โอกาสได้รับการรักษา
ได้ไป ค่ะ ใช่เป็นแบบว่าเรียกว่าเป็นผู้ป่วยละกันที่เข้ารับการรักษานะคะ
เออ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลนนทเวชนะ ผู้ป่วยที่เราได้ไปร่วมพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์มาเนี่ย
ค่ะ
คุณป้าท่านเนี้ยเขาบอกว่ามีการดูแลเป็นอย่างดีเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีการเสียเงินในการรักษาด้วยทั้ง
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
30 ท่านนะคะวันในวันนั้นเนี่ยปลาบปลื้มมากแบบ
คือเหมือนเป็นการรักษาฟรีๆนะไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยซึ่งทางนนทเวชนี่จัดขึ้นนะคะแบบว่าเหมือนกับเป็นกิจกรรมดีๆที่เขาเรียกว่านะ
ถูกต้องฟรีทุกอย่าง ใช่ค่ะ ทำสู่สังคมน่ะ
อืมค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
นะ
เกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าอย่างที่ได้คุยกับ
ก็ ใช่แล้วค่ะ
ท่านรองนะคะของที่ทางโรงพยาบาลนนทเวชเนี่ยท่านก็ได้บอกว่า
อืม
อีกหน่อยเนี่ยหรือว่าในอนาคตนะคะ จะต้องมีการจัดกิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยให้กับทางผู้ป่วยหรือว่าประชาชนทั่วไปนะที่อยู่ในละแวกย่านนทเวศนั่นเองใช
นนทบุรี นะได้มีโอ่กาสได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลของนนทเวชรวมไปถึงกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่เราบอกไปค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เต็มอิ่มมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดวงตาไม่ว่าจะเป็นเบรได้เรื่องเคล็ดลับนะคะบำรุงสายตาที่เกี่ยวกับผักผลไม้สีเหลืองกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆสีม่วงอะไรอย่างนี้อันนะก็รู้กันไป
ค่ะ ค่ะ เออได้ทราบกันไปแล้วว่าอะไรที่บำรุงสายตาเออ
มาเบรกนี้น้องฮอนก็พาไปชมกิจกรรมดีของโรงพยาบาลนนทเวชต้องขอบอกจริงๆค่ะว่าดวงตาเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะเป็นหน้าต่างของดวงของหัวใจจริงๆ
ค่ะ ค่ะ เออ เออเราได้ตอกย้ำกันมาสม่ำเสมอเลย แล้วก็อย่าลืมเก็บดวงตาของคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ค่ะ
รักษาไว้ให้ดีนะคะ เพื่อจะได้มาชมเราทั้งสองคนในรายการสายด่วนสุขภาพแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะคะว่าเราสองคนในรายการสายด่วนสุขภาพนั้นจะนำเคล็ดลับนะคะดีๆแบบไหนมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
รับรองเลยค่ะว่าไม่แวะ
ไม่
ไม่แพ้โอ้ตายแล้วพี่แอปเปิลนะเริ่มติด
ไม่แพ้
<laughs> เริ่มแบบว่าติดนะติดขัดนะอ่ะรับรองเลยค่ะคุณผู้ชมว่าจะต้องไม่แพ้นะคะกับที่ผ่านๆมานะคะ
ค่ะ
ที่เราเอากิจกรรมดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเรารักและห่วงใยคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและพร้อมที่จะต่อสู้กับวันใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่วันนี้ค่ะเวลาของรายการสายด่วนสุขภาพนั้นนะคะก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับฮอนแล้วก็พี่แอปเปิลแบบนี้นะคะได้ใหม่ค่ะทุกวันและเวลาเดิมค่ะวันนี้เราทั้งสองคนค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ